สวัสดีฮะ โทรศัพท์เหรอครับเจ๊งแล้วครับส่งเข้าศูนย์ซ่อมแล้วครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน เรากำลังจะออกไปถ่ายงานกันครับ เมื่อเช้าทีมงานส่งดาฟ ภาพลักษณ์ที่ถ่ายไปที่สระบุรีตัดเสร็จแล้วครับ มีแก้นิดหน่อย รักเขาอยู่ไหม อยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำเปล่า
ตอนที่ไปต่างจังหวัด เจอแล้ว เราไปทำผมกันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มาทำผมทรงชี้ฟูกันดีกว่าทุกคน
ความอร่อยที่แตกต่างที่ต้องลองหยิบสักทีม่วงนี้ที่หวานอร่อยเบอร์ดี้ Zero Sugar ซองม่วงขึ้น
You know when you kind of are in the mood to just really, really relax and unwind? That's what I do when I want to relax and unwind. And what's cool is you don't need cell service, you don't need Wi-Fi to play it.
เสี่ยงลงไปนะ
เสร็จแล้วเราด้วย เสร็จแล้วด้วย
ค่ะไป
ยังไม่เสร็จ
โอเคต่อไปเขาลงไปกินน้ำ <coughs> โอ้เจ็บคอ สวัสดีครับทุกคน ดีเฮะเอาขาตั้งกล้องก่อนนะเฮะ นะเฮะนะเฮะ เรา ส่งโทรศัพท์ไปที่ศูนย์แล้วเรียบร้อย เจ๋ง แต่อยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วอุ๊ยเหี้ยอะไรนี่ จริงๆแล้วอ่ะมันมีภาพตอนที่ ดำอยู่ในใต้น้ำด้วยนะตอนที่เราอยู่ใต้น้ำเราเห็นนะ เราเห็นภาพอยู่ใต้น้ำกับไทก้านะครับเป็นภาพที่แจ๋วมาก ที่รัก มา เขาลงไปนั่งรอที่โต๊ะกินข้าวนะ เอาถ่านไปชาร์จก่อน ตอนนี้ให้ลุงนิดเอาโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ที่ศูนย์นะครับ นึกว่าเฮียอยากได้เครื่องใหม่ ไม่มีใครอยากได้เครื่องใหม่แล้วครับทุกคน ใครจะไปอยากได้เครื่องใหม่ล่ะ เปลืองตังค์อะ ชาร์จแบตก่อน เฮียอากาศโคตรร้อนเลยสัตว์ แล้วก็ เทปทาสรักตัดเสร็จแล้ว เทปทาสรักตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ on air อาทิตย์นี้แล้ว ผมได้ดูก่อนคนแรกโคตรตลกเลยอยากบอกว่ามันตลกมาก มันตลกมากจริงๆ เปิดพัดลมแป๊บ กูไม่ต้องใส่แล้วมั้งแจ็คเก็ตเคียอากาศร้อนขนาดนี้ อีกแล้วเหรอไปไหนกันครับวันนี้ไปทำงาน รอค่ะรอปั่นวิวโอ้ แต่คลิปนี้แบบมันตลกอ่ะคิดว่าน่าจะยอดวิวเยอะ น่าจะยอดวิวเยอะนะครับมันตลกดีครับ กินข้าวได้ยังกินแล้วเมื่อเช้าคือ ไปส่งไทก้ากันมาแล้วก็ มีโอกาสได้กินข้าว ขาหมู กินข้าวขาหมู แว่นหายไปไหนก่อน เลจ้ามันเหมือนแว่นหายนะ หายไปหลายอันนะ หายไปสองอัน เฮีย ก็ดื้อเกินเอาโทรศัพท์ลงน้ำ ผมจำได้ว่าโฆษณามันบอกว่ามันกันน้ำไม่ใช่เหรอ ผมจำได้แม่นเลยว่ามันบอกว่ามันกันน้ำอ่ะ ใช่ไหม เหมือนแว่นมันไปอยู่ไหนวะ ในกระเป๋าว่ากระเป๋าใบนี้ป่ะ เอาน้ำเปล่าให้เฮียหน่อย นี่ไม่มี ไอ้แว่นสี่เหลี่ยมๆเฮีย มีคนเอาไปเก็บใน เกะนั้นป่ะเอานี่ไปเก็บในตู้แว่นป่ะเก็บถูกไหม วันนี้เราจะไปถ่ายกับ ไอเนี่ย Car of BKK แล้วก็ เครื่องชงกาแฟที่บ้านเจ๊ง เครื่องซักผ้าเพิ่งซ่อมเสร็จเจ๊งอีก ไม่รู้เขาซ่อมยังไงของเขานะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเลยทีนี้ยุ่งชิบหาย ชาร์จแบตก่อน แบตหมด เซ็งเป็ด เฮียยังเล่นรถอยู่ไหมไม่ได้เล่นนะครับช่วงนี้ ไม่มีเวลามานั่งเล่นรถเลยนะครับ ทำงานทำงานนะครับสวัสดีครับปิงปิงสวัสดีครับคุณสมร เมื่อกี้ไม่ได้อ่านเม้นต์เลยนะครับตอนเดินทำผมนะครับ เน็ตบ้านไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าให้เขามาแก้ก็แก้แล้วนะครับอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีปัญหาแล้ว ยังมีปัญหาบางจุด สวัสดีครับแนนซี่ มีปัญหาบางจุดแต่ว่าก็โดยรวมก็โอเคนะ อากาศร้อนมากเลย เราจะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับออย สวัสดีครับปิงปิงเฮ้ยมีมาอีกปิงปิงฮะมีคนชื่อปิงปิงสองคนด้วย เอ๋ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปชาร์จก่อน อันนี้มันเหมือนทำไมไฟไม่เข้าอ่ะเสียงน้ำหมดเลย ตาลุงยังไม่มาเลยอ่ะ
ไม่กินน้ำนี่นะ
เอาเลยจ้า ร้อนมากอ่ะ ดูไปเฮียหน้าคล้ายซีศิวัตรเหมือนกันนะ โอ้โห กูรอมันซีศิวัตรเลยเหรอ กี่โมงเนี่ย บอกลุงนิดให้มาถึงที่นี่ตอน เที่ยง เฮียอารมณ์ดีเหมือนเด็กมาก กินเวที่แถมมาอร่อยดีค่ะคุมหิมได้ดีมากโอ้ยขอบพระคุณมากเลยครับคุณสมร สวัสดีครับปิงปิง ปีปิงปิงตัวจริงกับปิงปิงตัวปลอมมาตอนนี้ สวัสดีครับเปิ้ล อีก3 นาทีเที่ยง ผมโทรหาลุงนิดบอกลุงนิดอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ลุงนิดตอบผมว่าอะไรด้วย ลุงนิดตอบผมว่า ตัดผมอยู่ครับมีอะไร จะไปทำงานนะเดี๋ยวจะมีอะไร จะเที่ยงอยู่แล้วคุณยังตัดผมอยู่อีก กูนี่งงเลยครับถึงบางอ้อเลยครับงงมาก กางเกงในขาดหมายความว่าไงครับเปิ้ล ถ้ากางเกงในของคุณเปิ้ลขาดเนี่ย กางเกงในแม่เหล็กที่ผมส่งไปให้น่าจะได้รับรองไม่ขาด รับรอง เพราะว่ามีแม่เหล็กถึง15 เม็ด ปกป้องอโบจมะของคุณ ไปทำงานครับไปทำงาน พูดจริงเปล่าที่ส่งไปให้คุณเปิ้ลคือขาดเหรอ ขาดตรงไหนอ่ะ โอ้ขอบคุณครับเปิ้ล หรือว่าส่งตัวที่ใส่แล้วให้ไปวะ สงสัยของคุณเปิ้ลตัวที่ใส่แล้ว บอกไม่อยากได้ไม่อยากได้ได้ตัวขาดเลย Limited Edition Limited Edition ขาดที่ขาเหรอ ตายแล้วกางเกงในแม่เหล็กเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะเพราะไม่ได้ใช้ปิงปิงลองใส่แล้วมารีวิวหน่อย ใครก็ได้ที่ได้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมรหรือใคร ลองใส่แล้วมาช่วยรีวิวได้ไหมว่าแบบมันช่วยเรื่องอะไร แล้วมันรำคาญไหม ส่วนของคุณเปิ้ลน่าจะเป็นแบบดีไซน์นะ แบบขาพลิ้วขาพลิ้ว ขาพลิ้วอะขาพลิ้ว ขาพลิ้ว คุณเอาอะไรมาติดที่ผมอะ มันเหมือนกิฟใน TikTok เลยอะ เมื่อวานมีอะไรจะเล่าให้ฟัง มีใครไม่รู้เว้ยเขาแต่งหน้าตัวเองเสร็จ ผมก็นอนดูทีวีกับลูกอยู่แล้วก็เดินเข้ามาบอก วันนี้ฉันสวยอะ ดูสิวันนี้ฉันสวย ใครวะ นะ นี่ทำเป็นแอคอ่านหนังสือ
ก็อ่านอยู่
ทำเป็นแอคอ่านหนังสือ
สวัสดีค่ะทุกคน
สรุปลิปสติกของคุณเป็นไงบ้าง ที่คุณบอกว่าติดทนนานน่ะ
มาแล้ว
แล้วก็ ไม่หลุดลอกเลยใช่ไหมใช่ไหมที่หนูใช้เมื่อวานอ่ะใช่ป่ะ ของเราหรือเปล่า หรือของอันอื่น ของอันไหนวะฮะ
ว่าอยากได้สีที่ไม่อันสีมันไม่สวยพอมันไม่ถูกใจอ่ะ
ที่รักพิมพ์ไปบอกพี่ใหม่ ในกลุ่มอะในกลุ่มที่มีพี่อะ
แต่เดี๋ยววันนี้เพมมาให้เพมลอง
อ๋อโอเค วันนี้พวกเราจะไปเดินงานวัดกันนะทุกคน โคตรเบื่อเลยโทรศัพท์พัง อีมิด กิฟนิดผมยี่ห้ออีมิด มิดอะไรวะมิจฉาชีพเปล่า เนี่ยดูที่หนีบผมเขาเนี่ยยี่ห้ออีมิจฉาชีพ นี่เขาส่งมาให้รีวิวหรือว่าเขาให้ฟรีๆหรือเขาจ่ายตังค์
ซื้อมา
ซื้อมาโอเคงั้นพูดได้ยี่ห้ออีมิจฉาชีพนะครับเผื่อใครสนใจ ลุงนิดมายัง กูไปทำงานสายพวกแม่งเนี่ย อีมิก แล้วก็ คนที่ได้เสื้อ และเป็นตัว limited อีกตัวหนึ่งครับ เราส่งไป เคลมให้แล้วนะครับส่งตัวใหม่ไปให้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนดูสิ ผู้หญิงก็คุยอะไรกันเนี่ยเอาอะไรมาผงมาผอม นี่เห็นไหม คุณปิงกินเวบูเบอรีนไปห่อเดียวผอมเลย ช่องทางสั่งเวนะครับผม อันนี้ครับเดี๋ยวทำให้ ติดสติกเกอร์ให้ก่อน บ้านเขียวนะฮะ อะไรวะเนี่ย อันนี้ได้5บ้านเขียวครับอันนี้ครับติดสติกเกอร์เอาไว้ให้แล้ว ทำไมรู้สึกวันนี้หน้าอ้วนๆ กัน ไปกันทุกคน ไป เฮียใช้โทรศัพท์ได้ไหมมันไม่ได้แล้วครับมันพังไปแล้ว ฮะลุงนิด ไป ออกไปทำงานแล้ว อะไรหายครับรองเท้านี่อยู่หน้าบ้านใหม่คู่ดำๆเปล่า ไม่ลืมเสื้อครับแต่ ไม่ใส่แล้ว
ให้พี่เจนนี่รีบอีกรอบพี่เจนนี่ก็ไปเที่ยวไปของเนทอีกรอบก็เลยกลับไปอีกรอบ
อยู่จะใส่วันนี้เหรอ
ไม่ วันนี้ยังไม่ใส่
ดูผมต้องแบกไอ้ตู้ไฟนี้ไปด้วยเนี่ย ผมแบกตู้ไฟไปให้ทุกคนด้วยนะ มา เจอแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวไปทำงานก่อนได้ไหม เดี๋ยวกลับมาใหม่ นะครับทุกคนเดี๋ยวช่องปิว